คือทุกวันนี้เราต้องการเรียนอะไรที่มันสามารถใช้ได้จริงในอนาคตและสามารถนำไปใช้กับงานได้จริงๆอะครับ
เหมือนตอนนี้โลกมันเสรีมากขึ้นทุกอย่างมันเปิดกว้างมากขึ้น เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกมากขึ้น ทุกคนก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนที่เป็นผู้นำที่สามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้ จะสามารถเอาตัวรอดและประสบความสำเร็จได้
หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ประยุกต์และธุรกิจเกษตร หลักสูตรที่รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกและเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของธุรกิจเกษตร และอาหารไทยในตลาดโลก ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผสมผสานทั้งด้านเศรษฐศาสตร์ บริหารธุรกิจ วิทยาศาสตร์ และอุตสาหกรรมเกษตรและสิ่งแวดล้อม อิสระเลือกสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีความเข้าใจหลักการบริหารจัดการ หรือเป็นนักธุรกิจที่สามารถใช้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ ในการบริหารที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม พัฒนานิสิตให้มีทักษะทั้งด้านการคิดวิเคราะห์เชิงวิพากษ์ ปฏิบัติงานได้จริง มีความเป็นผู้นำ และปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ แบ่งออกเป็น 3 สาขา การจัดการธุรกิจเกษตรและการเป็นผู้ประกอบการ
มันจะทำให้เราเห็นว่าเราจะสามารถเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจเกษตรในโลกสมัยใหม่ได้ยังไง ทุกวันนี้มันเป็น digital economy ซึ่งเราจะพัฒนาธุรกิจเกษตรแบบเดิมให้มาเป็นแบบใหม่ เพื่อที่เราจะสามารถทัดเทียมกับต่างประเทศ แล้วก็เราจะพัฒนาได้อย่างยั่งยืน
เศรษฐศาสตร์เกษตรและอาหาร
เป็นการประยุกต์หลักเศรษฐศาสตร์เพื่อวิเคราะห์และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในภาคการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร ตลอดจนกำหนดนโยบายและแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตรของประเทศครับ
เศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน
จะเรียนเกี่ยวกับการเชื่อมโยงความสำคัญของปัญหา ระหว่างทรัพยากรธรรมชาติ กับเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในประเทศของเรา โดยเราจะใช้หลักเศรษฐศาสตร์ ในการจัดการปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ เพื่อนำมาใช้เป็นนโยบายในการพัฒนาประเทศต่อไป
เศรษฐศาสตร์ประยุกต์และธุรกิจเกษตร หลักสูตรที่ส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์เพื่ออิสระในการศึกษานำไปใช้ได้จริง และนำไปพัฒนาได้อย่างยั่งยืน คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์